บทที่สิบเอ็ด หวงก้าง ผู้หญิงอะไรไม่มียางอาย ประโยคที่ได้ยินพลอยทำให้ลดาหยุดเท้าดังกึก ก่อนจะหันไปมองคนพูด ที่เวลานี้ยืนกอดอกอยู่ไม่ไกล ภายในห้องนอนของเธอ ซึ่งไม่รู้ว่าพ่อเลี้ยงโอบเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ พ่อเลี้ยงพูดว่าอะไรนะคะ ลดาเอ่ยถามออกไป ทั้งๆที่ประโยคเมื่อครู่ เธอได้ยินชัดอยู่แล้ว ฉันบอกว่าเธอไม่มียางอาย แต่งงานมีผัวเป็นตัวเป็นตน แต่กลับไปยืนกอดกับผู้ชายได้หน้าตาเฉย ถ้าอย่างนั้น พ่อเลี้ยงเองก็คงไม่มียางอายมากกว่าฉันมั้งคะ เพราะคงไม่ได้แค่กอดคุณปีใหม่ ประโยคสวนกลับของลดาทำให้คนฟังจุกเหมือนกัน ก่อนจะเดินเข้าไปขวางหน้าเธอไว้ พร้อมกับส่งสายตาดุๆมาให้ หลีกทางด้วยค่ะ ฉันจะเข้าห้อง เพราะไม่อยากคุยกับคนใจแคบ ทำให้ลดาพยายามเดินเลี่ยงพ่อเลี้ยงโอบ แต่ไม่ว่าเธอจะเดินไปทางไหน เขาก็ตามมาขวาง ไม่หลีก เอ๊ะ พ่อเลี้ยง คนตัวเล็กกว่า ชักจะควันออกหู ห้องเธอก็เหมือนห้องฉันเหมือนกัน จริงไหม พ่อเลี้ยงโอบ เอ่ยอย่างคนเจ้าเล่ห์ แววตาพาระยับที่เขาแสดง ส่งมาชวนให้ลดาขนลุก พ่อเลี้ยงจะทำอะไร ออกไปจากห้องฉันนะ ที่นี่บ้านฉัน ทุกอย่างที่นี่เป็นของฉัน โอเค งั้นฉันจะออกไปอยู่ที่อื่น ลดาเอ่ยรวบรัด ก่อนจะออกแรงผลักอกพ่อเลี้ยงให้ออกห่าง แต่เขาเหมือนกับยักษ์ปักหลั่น ที่แทบไม่ขยับไปไหนเลยสักนิด ไม่ได้ พ่อเลี้ยงจะเอายังไงกันแน่ ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้ จะย้ายออกไปก็ไม่ได้ เจ้าบงการมากเกินไปแล้วนะคะ ฉันเหรอ เจ้าบงการ พ่อเลี้ยงโอบ ชี้นิ้วมาที่ตัวเอง นั่นเพราะไม่รู้ตัวเลยสักนิด ว่าเขาเป็นคนอย่างที่ลดาว่าแม้แต่น้อย ค่ะ เอาเป็นว่า หนึ่งปีหลังจากนี้ ฉันจะไปอยู่ที่อื่น จะไปอยู่ที่ไหน หรือจะไปอยู่กับตุลอย่างนั้นเหรอ นั่นมันก็เรื่องส่วนตัวของฉันค่ะ ครบกำหนดเมื่อไหร่ ฉันจะกลับมาหย่าให้ ลดาเชิดหน้าขึ้นสูง นั่นเพราะเธอไม่ได้ทำผิดอะไร ทำไมต้องหลบหน้าหลบตาพ่อเลี้ยงโอบด้วย จะมีก็แค่ความขัดเขิน ที่พยายามซุกซ่อนเอาไว้ อย่างสุดความสามารถก็เท่านั้น ไม่ได้ พ่อเลี้ยง ต่างคนต่างเอ่ยชื่ออีกฝ่ายออกมา เธอเป็นเมียฉัน ผัวอยู่ที่ไหน เมียก็ต้องอยู่ที่นั่น ห้ามต่างคนต่างอยู่ คำว่าผัวเมียที่ดังออกมาจากปากพ่อเลี้ยงโอบ พลอยทำให้คนได้ยินตกใจ รวมไปถึงคนพูดเองก็ด้วย นั่นเพราะเขาไม่เคยพูดคำคำนี้กับใครมาก่อน แม้แต่ปีใหม่ก็ตาม พ่อเลี้ยง หยุดพูดคำทุเรศทุเรศนั่นนะคะ คำทุเรศทุเรศไหน คำว่าผัวเมียน่ะเหรอ ฉันจะพูด เธอจะทำไม เพราะมันคือเรื่องจริง มีอะไรกับผู้ชายที่ไม่ได้รักแค่ครั้งเดียว ฉันไม่นับว่าผู้ชายคนนั้นเป็นผัวหรืออะไรทั้งนั้น ประโยคที่ได้ยินจากระดาทำเอาพ่อเลี้ยงโอบควันออกหู ว่าอะไรนะระดา เราสองคนต้องแต่งงานกัน ทั้งๆที่ก็ไม่ได้รักกัน แล้วเผลอมีอะไรกันตอนเมาก็มากพอแล้วนะคะ สำหรับฉันทุกอย่างมันจบตั้งแต่คืนนั้นที่ภูเก็ตไปแล้ว พ่อเลี้ยงเลิกเอาคำพวกนี้มาพูดใส่หน้า หรือผูกมัดเพื่อให้ฉันต้องอยู่ที่นี่สักที ทั้งๆที่พ่อเลี้ยงเองก็มีคุณปีใหม่เป็นภรรยาอยู่แล้วทั้งคน ฮึ มีอะไรกันแค่ครั้งเดียว เธอไม่นับว่าฉันเป็นผัวอย่างนั้นเหรอ เอ่ยจบ พ่อเลี้ยงโอบก็ขยับเข้ามาหาระดา นั่นทำให้เธอสัมผัสได้ถึงความไม่ปลอดภัย จนต้องถอยหลังหนีเขาเช่นกัน ใช่ ระดาเอ่ยรับเสียงสั่นๆ ก็ดี งั้นถ้ามีครั้งที่สอง สาม สี่ เธอคงเรียกฉันว่าผัวได้สนิทใจใช่ไหม พ่อเลี้ยง จะทำอะไร ออกไปนะ ลำแขนเล็กๆของระดายกขึ้นมาขวางพ่อเลี้ยงโอบอย่างอัตโนมัติ แต่เธอกลับถูกรวบตัวเอาไว้อย่างรวดเร็วเช่นกัน ตอกย้ำความเป็นผัวให้เธอไง พอแค่ครั้งเดียว เธอไม่นับไม่ใช่หรอ พ่อเลี้ยง ปล่อยฉันนะ ปล่อย ระดาดิ้นรนขัดขืนเต็มกำลัง แต่ทว่าตอนนี้ตัวเธอกลับลอยขึ้นจากพื้น พอถูกพ่อเลี้ยงโอบช้อนตัวขึ้น แล้วแบกเธอตรงไปที่เตียงนอน โดยไม่สนใจกำปั้นเล็กๆ ที่ทุบรัวๆ อยู่ตรงแผ่นหลังของตัวเองแม้แต่น้อย ร่างบอบบางของระดาถูกโยนลงบนเตียงกว้างอย่างไม่ออมแรงแม้แต่น้อย ก่อนที่พ่อเลี้ยงโอบจะตามมารวบเธอไปกักไว้ในอ้อมกอด วงแขนแข็งแกร่งของเขาเหมือนกำแพงมีชีวิต ที่ระดาไม่อาจจะพังได้ง่ายๆ ไม่เพียงแค่กอด แต่ตอนนี้เขากลับขโมยจูบจากปากอิ่มไปครองเสียแล้ว อืม เสียงต่อต้านดังมาจากระดา นั่นเพราะไม่อยากให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้ง แต่ดูเหมือนเธอจะต่อต้านคนเดียวไม่สำเร็จแน่ เพราะอีกฝ่ายยังคงอยากเอาชนะอยู่แบบนี้ เพราะอารมณ์โกรธที่ปะทุอยู่ในอก ทำให้เวลานี้พ่อเลี้ยงโอบไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เขาจับจ้วงล่วงเกินระดาอย่างเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ โดยถือสิทธิ์ว่าตัวเองคือสามีของเธอ จึงย่ามใจรังแกคนในอ้อมกอดอย่างไม่ปราณี จูบลงโทษค่อยๆรุนแรงมากขึ้น พร้อมสัมผัสที่หยาบกระด้าง นั่นทำให้ระดาถึงกับหวาดกลัวและหวั่นไหวไปพร้อมๆกัน พ่อเลี้ยง ฉันขอโทษ จังหวะหนึ่งที่พ่อเลี้ยงโอบถอนจูบออกเพื่อให้ลดาได้สูดอากาศเข้าปอด เธอก็เอ่ยขอโทษเขาเสียงสั่น นั่นก็เพื่อให้เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้หยุดลง ฉันไม่รับตอนนี้ เอ๊ะ พ่อเลี้ยง อืม เสียงของระดาหายไป เมื่อพ่อเลี้ยงโอบจู่โจมด้วยจูบอันเร่าร้อนอีกครั้ง จูบครั้งนี้อ่อนโยนขึ้น ไม่บุ่มบามหยาบกระด้างเหมือนในครั้งแรก แต่ไม่ว่าพ่อเลี้ยงโอบจะมอบจูบให้เธอแบบไหน สติของระดาก็มักจะหลุดหายไปจากร่างได้ง่ายๆ มือหนาที่มีร่องรอยความหยาบกระด้างลูบไล้ไปตามผิวนุ่ม ลื่นมือของระดาอย่างเป็นเจ้าของ ก่อนที่จะสอดมันเข้าไปใต้เสื้อตัวที่เธอสวมอยู่ แล้วจัดการลูบไล้ความนุ่มนั้นทันที ในขณะที่ปากนั้นยังคงจูบระดาอย่างดูดดื่ม พ่อเลี้ยง อย่าอย่านะ แม้สติจะหลุดหายบ่อยๆ เพราะสัมผัสที่พ่อเลี้ยงโอบมอบให้ แต่ถึงอย่างนั้นระดาก็ยังรวบรวมสติเพื่อขอให้เขาหยุด แต่ดูเหมือนคนตัวโตกว่าจะไม่ยอมทำตามคำขอของเธอง่ายๆ เธอหายใจหอบเหนื่อย ใบหน้าสวยตอนนี้แดงก่ำ เพราะไฟปรารถนาที่พ่อเลี้ยงโอบจุดขึ้น ปล่อยนะ แต่ถึงอย่างนั้น ดาดาที่เวลานี้ตัวอ่อนราวกับขี้ผึ้งรนไฟ ก็ยังคงดิ้นรน ร้องขอให้พ่อเลี้ยงโอบปล่อยเธอ ปล่อยแน่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เสียงห้าวทุ้มที่แฝงความปรารถนาดังขึ้น แววตาของพ่อเลี้ยงโอบพาวระยับด้วยราคะร้อนแรง เขาท้าโถมมอบสัมผัสที่แสนเร่าร้อนให้ลดาจนเธอนั้นแทบจะสำลักออกมา เสื้อผ้าที่อยู่บนตัวของลดาตอนนี้ถูกพ่อเลี้ยงโอบจัดการถอดและโยนทิ้งอย่างไม่สนใจ เมื่อไรอาภรณ์ร่างเปล่าเปลือยที่แสนสวยงามก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าชายหนุ่ม นั่นยิ่งทำให้เลือดในกายของพ่อเลี้ยงโอบสูบฉีด ชายหนุ่มจัดการถอดเสื้อผ้าตัวเองทิ้งอย่างรีบร้อน เมื่อเปล่าเปลือยก็ถาโถมร่างหนาเข้าหาระดา เธอทำให้ฉันคลั่งเหมือนคนบ้า พ่อเลี้ยงโอบเอ่ยออกมาจากลำคอ นั่นเพราะเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เมื่อได้ครอบครองระดาแล้ว ก็อยากครอบครองเธอครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่อยากเห็นเธอไปใกล้ชิดกับผู้ชายคนไหนด้วยซ้ำ ส่วนระดานั้นฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ ว่าเธอไปทำให้พ่อเลี้ยงโอบคลั่ง อย่างที่เขาเอ่ยปากออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่จู่ๆพ่อเลี้ยงโอบก็ทำให้เธอสติร่องรอยอีกครั้ง ลดาพยายามหนีบขาทั้งสองข้างเข้าหากัน แต่สุดท้ายพ่อเลี้ยงโอบก็แยกมันออกด้วยร่างกายของเขา เธอตกเป็นฝ่ายเพลียงพล้ำ พอทันทีที่ขาทั้งสองข้างถูกแยกห่างออกจากกัน พ่อเลี้ยงโอบก็แทรกตัวลงไป สีหน้าของลดาช่างดูน่าสงสาร แต่ยิ่งช้าลดาก็เหมือนคนกำลังจะจมน้ำ มันวาบหวิว วาบหวาม จนเธอหายใจแทบไม่ออก ชายหนุ่มโน้มตัวลงไปจูบปากอิ่ม ลดาแทบจะตามคนมากประสบการณ์อย่างพ่อเลี้ยงโอบไม่ทัน แต่บางจังหวะเขาก็ใจดีที่จะรั้งรอคนอ่อนประสบการณ์อย่างเธอให้ตามมาทัน อยากขึ้นมาคุมเกมเองบ้างไหม เอ๊ะ ลดาอุทานแค่นั้น ก่อนที่พ่อเลี้ยงโอบจะพลิกให้เธอขึ้นมานั่งคร่อมอยู่บนตัวเขา ซึ่งเธอก็นั่งนิ่งไม่ขยับอะไร พ่อเลี้ยงหนุ่มยิ้มกับความไร้เดียงสาของเธอ ชอบแบบนี้ไหม เสียงห้าวทุ้มเอ่ยถาม สีหน้าของพ่อเลี้ยงโอบนั้น เยเก ดูเสียวซ่านอย่างเห็นได้ชัด ไม- ไม่ชอบ ลดาปากไม่ตรงกับใจ ปากบอกไม่ชอบ แต่ว่าร่างกายของเธอนั้นกลับตรงกันข้าม ไม่ชอบจริงๆนะหรอ ไม่ชอบสักนิด แต่ฉันว่าร่างกายของเธอชอบ ประโยคท้ายๆของพ่อเลี้ยงโอบกลายเป็นเสียงคราง นั้นเพราะคนที่บอกว่าไม่ชอบเซ็กเริ่มเป็นงานโดยที่เขาไม่ต้องนำทางอีก แม้จะไม่เคยขึ้นมาคุมเกม แต่ทุกอย่างมันก็ไม่ได้ยากเกินไปที่จะเรียนรู้ แกล้งกันเหรอ เปล่าสักหน่อย ลดาปฏิเสธเสียงสั่น พ่อเลี้ยงโอบปล่อยให้เธอคุมเกมมานานพอแล้ว ชายหนุ่มจึงจับร่างบางให้นอนคว่ำบนเตียง จากนั้นเขาก็เป็นฝ่ายทำให้เธอคลางกระเสาบ้าง หลังจากนั้นก็คว้าเธอมากอด และพูดหำหามให้เธอได้ยิน คราวนี้ เธอคงเรียกฉันว่าผัวได้เต็มปากแล้วสินะ ไม่เรียก ไม่เรียกก็ไม่เรียก แต่อย่าคิดว่าเธอจะไปจากที่นี่ได้ เอ่ยจบ พ่อเลี้ยงโอบก็ลุกขึ้นจากเตียง แล้วเดินตรงไปยังห้องน้ำ ทั้งๆที่ร่างกายยังไม่ได้สวมอะไรเลยสักชิ้น ทันทีที่ประตูห้องน้ำปิดลง น้ำตาของลดาก็ไหลอาบแก้ม เธอรู้สึกสมเพชตัวเอง แม้จะได้ชื่อว่าแต่งงาน จดทะเบียนสมรสกับพ่อเลี้ยงโอบ อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว เธอกลับมีแต่ความว่างเปล่า ไม่รู้จริงๆว่าจะทนอยู่แบบนี้ได้ถึงหนึ่งปีไหม ส่วนคนในห้องน้ำก็ถึงกับยืนนิ่งเป็นหุ่น เพราะทันทีที่พายุอารมณ์ผ่านไป พ่อเลี้ยงโอบก็รู้สึกผิดต่อลดา ที่เอากำลังเข้าข่มเหงเธอแบบนั้น รวมถึงรู้สึกผิดต่อปีใหม่ด้วย เพราะเขาผิดสัญญาที่ให้ไว้กับเธอ ผิดคำพูดว่าจะไม่มีอะไรกับลดา จะไม่แตะต้องเธอแม้แต่ปลายนิ้วแท้ๆ